ครับเรียน FC ของแอดทุกท่านนะ ในไลฟ์นี้แอดได้อัญเชิญนะครับเหรียญสำคัญนะครับ มีความเข้มขลัง และเป็นมงคลมากๆนะครับ นี่คือเหรียญท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระนะครับ เป็นเหรียญสำคัญนะครับของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ ซึ่งออกนะครับวัดเจดีย์หลวงพร้าวเชียงใหม่นะครับ ออกวัดเจดีย์หลวงพร้าวเชียงใหม่ ด้านหน้าประทับรูปเหมือนพระอาจารย์มั่นนะครับ ประทับรูปเหมือนพระอาจารย์มั่น ด้านหน้าประทับรูปเหมือนพระอาจารย์มั่นนะครับ แล้วก็มีอักขระยันต์โดยรอบนะครับ จารึกข้อความพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับ ส่วนด้านหลังนั้นเป็นเครื่องอัฐบริขารนะ แล้วก็มีอักขระยันต์โดยรอบนะครับ ที่ FC เห็นนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สวยมากๆนะครับ อีกหนึ่งเหรียญนะครับ สวยมากๆอีกหนึ่งเหรียญ และเป็นเหรียญสำคัญของช่องด้วยนะครับ เหรียญสำคัญ เหรียญออกวัดเจดีย์หลวงค่อนข้างหายากแล้วนะครับ ขอบคุณครับ